เวลากันเนาะ <coughs> เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนะคะ นะ อ่ะ เนี่ยนะคะ รายการแรกรายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้อ๋อขอโทษทีค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ น้องดูยังไงเนี่ยนะ นี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักค่ะ พระปิดตา ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะรายการนี้ รายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ300 บาทนะคะ รายการที่1เป็นเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย300 บาทรายการที่1รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี2485ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ มันสภาพใช้ใบหน้าชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆรายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหม เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหม สวยเก่าคลาสสิกนะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง300 บาทนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมรายการที่3รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็น เจ้าของเดิมเขาบอกมันมาเหมือนกันนะ ว่าชื่อพระอะไรนะ แต่ว่าส่วนตัวน้องก็จำไม่ได้แล้วนะ มันหลายองค์มากเลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ ของแม่ชีบุญเรือนจ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระเนื้อผงนะคะ ของแม่ชีบุญเรือน ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะคะ องค์นี้เนื้อผงเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระคงเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพใช้นะคะ พระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพใช้ดูดีแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ รายการที่ 5 300 บาทค่ะ รายการที่ 5เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยค่ะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เก่าๆแห้งๆผิวแห้งๆแบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะจัดส่งฟรีทุกรายการ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ สวยเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่ 6 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำปี 2469 เนื้อเนี่ยค่ะ เนื้อเป็นแบบนี้เลย สีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเส้นเหรียญสวยๆนะคะ ขอบเหรียญดูดี เนี่ยนะคะ รายการที่ 7 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เป็นยันเส้นเดียว สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 7 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ องค์นี้นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะเนี่ยนะคะ ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่ามันๆสภาพใช้นะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงใต้ฐานเนี่ยนะ สวยเลยนะคะ สภาพใช้รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาองค์ละ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย สายด่วนปิดด่วนนะคะ ได้ที่ 083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลย รายการที่ 8 นี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย วัดบางยางนะคะ วัดบางยาง จังหวัดศรีสะเกษ ปี <coughs> 2563 นะคะ ปี 2563 63 นะ ปี 63 เป็นเนื้อทองแดงรมดำเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาแบบนี้เลย เอาเป็นว่าเหรียญไม่ทราบที่แล้วกันเนาะ รายการที่ 9 เนี่ยนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงสภาพเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่ามันๆนะคะ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆมันๆแบบนี้เลย สภาพใช้ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 10 ค่ะ <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 รายการ 11 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆมันๆ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ 300 บาท เป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 12 นะคะ ขอโทษที องค์นี้นะคะจะเป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะ รายการที่ 12 นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆ สภาพใช้นะคะ องค์นี้สภาพใช้ แน่นะคะ ใต้ฐาน ไม่มีเสียงนะพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบกันเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่12 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่13รายการที่13นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญนี้เส้นเหรียญสวยๆเลยหน้าตาท่านชัดเจนนะคะองค์นี้เหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อสีทองรายการที่13 300 บาทค่ะรายการที่13เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่13ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี2531เนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะเนื้อทองแดงรมดำปี2531สวยสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะรายการนี้ เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการที่14นี้300 บาทค่ะรายการที่14รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยเดิมสภาพดีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทนะคะรายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยจะส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยได้พระตรงตามรูปตรงปกกันทุกรายการเลยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะพระปิดตาเนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าสวยชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยเป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยเดิมสภาพดีรายการที่16นี้300 บาทนะคะรายการที่16 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 นี่นะคะ300 บาทรายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่จันทร์นะคะ เหรียญหล่อโบราณค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่จันทร์นะคะ เก่าๆ สภาพดียังดูดีอยู่เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะเหรียญนี้ เนี่ยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาบ้าง สวยเก่าแห้งๆ สภาพดีอยู่นะคะ รายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงปู่จันทร์นะคะ 300 บาท รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพดีสภาพสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ ตัวเหรียญสภาพใช้มา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 18 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนว่าวอคลอนะคะ วอแหวน คอควายลอลิงนะคะ ด้านหลัง เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงใต้ฐานนะคะ จะเขียนว่ายกโบสถ์นี่นะคะ ใต้ฐานจะเขียนว่ายกโบสถ์เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัด เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2521 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันสวยๆนะคะ สภาพดี ขอบข้างดูดีนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่ 20 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะ รายการที่21 เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะเนี่ยนะคะพระสมเด็จเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆเนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะมวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะเนื้อหนึบๆเก่าๆเนื้อแห้งๆสภาพดีนะคะสภาพดีไม่ทราบกุนะคะพี่ขาไม่ทราบกุ รายการนี้รายการที่21 300 บาทค่ะรายการที่21เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะมวลสารชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยสภาพเคยผ่านการใช้งานมา300 บาทค่ะรายการที่21รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22รายการที่22นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะสภาพใช้ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะสภาพใช้เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ตัวเหรียญเป็นปี2511ค่ะ ตัวเหรียญนะคะเป็นปี2511เก่าๆสภาพใช้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลย สวยเดิมเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้รายการที่22 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่22พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดกันนะคะราคาไปต่อกันได้ รายการนี้เป็นรายการที่22 300 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ พระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสวยเก่าแห้งๆสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้300 บาทนะคะรายการที่23 300 บาทค่ะรายการที่23รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่24รายการที่24นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะเป็นเหรียญสองหน้านะคะเป็นเหรียญเนื้อสองหน้า อ่ะเป็นเหรียญหลวง เหรียญสองหน้าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะเหรียญหลวงปู่ทิมด้านหน้านะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสาครนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสาคร เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิม ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสาครนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 ค่ะ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สวยเดิมเก่าๆ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำสภาพเคยผ่านการใช้งานมา 300 บาท รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 เป็นตะกรุดไม่ทราบ กุไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเป็นดอกเล็กนะคะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ 300 บาท รายการที่ 26 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆเป็นการหล่อโบราณมาแบบนี้เลยจ้ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด ตัวองค์พระเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆมาแบบนี้เลย รายการที่ 27 นะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ 300 บาท รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระรูป เป็นพระหลวงพ่อปานนะคะ พิมพ์ขี่ครุฑเนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ องค์พระเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีนะคะ ผงจุกเก่าๆ สวยเก่าสภาพดีเนื้อดินแห้งๆ มวลสารแร่สวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ 300 บาท รายการที่ 28 ค่ะ เนี่ยนะคะ ดูผงจุกเก่าๆแบบนี้เลยนะ300 บาทรายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตที่1นะคะ เซตที่1องค์ละ500 บาท เนี่ยนะคะ เซตที่1องค์ละ500 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก อันนี้แล้วกันเนาะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองนะคะ เนี่ยนะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ เนื้อสีทองสวยเก่าสภาพดีมีน้ำหนักนะคะ รายการเซตที่1นะคะ ใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินปี 2503 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อสีเงินปี 2503 เก่าๆ เส้นเหรียญสวยๆ ใบหน้าชัดเจน เม็ดตาเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้500 บาทนะคะ500 บาท เซตที่1รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ เนี่ยนะ พระท่ากระดานเนื้อชินเงินเก่าๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดูดีแบบนี้นะคะ500 บาทนะคะ เซตที่1 500 บาท องค์นี้นะคะ เซตที่1 500 บาท เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ สวยเก่าสภาพดี500 บาท รายการต่อไปนะคะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้500 บาทนะคะ รายการเซตที่1 500 บาท เนี่ยนะคะ รายการเซตที่1 500 บาทค่ะ องค์ละ500 บาท ต่อไปรายการเซตที่2นะคะ เซตที่2มีอยู่องค์เดียวนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เซตที่2มีอยู่1รายการนะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆ ลงรักแห้งๆ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ เป็นการลงรักถักเชือกนะคะ ถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ดูเดี๋ยวน้องจะให้ดูรอยลักนะคะ คือแบบสวยแห้งแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ รอยลักนะคะร่องรอยลัก เนี่ยนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นเซตที่2มีอยู่องค์เดียวนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท ตะกรุดนะคะ 1,000 บาท เซตที่2นะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเซตที่3เซตที่3นี้มีอยู่3รายการค่ะเนี่ยนะคะ3รายการนี้เลย องค์ละ 2,500 นะคะ องค์ละ 2,500 เดี๋ยวเริ่มจากองค์นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าติดเส้นสังวาลนะคะเนี่ยนะติดเส้นสังวาลตั้งแต่แขนมาเลยนะคะหัวไหล่มาเลยเนี่ยนะคะสร้อยเส้นสังวาลนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้สภาพเก่า สภาพใช้ค่ะเนี่ยนะ สภาพเก่าสภาพใช้นะคะ เนี่ยนะคะเป็นการหล่อประกบมาแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน องค์นี้นะคะ 2,500 ค่ะ 2,500 นะคะรายการนี้ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นพระนางพญาพิมพ์อกหนูเล็ก เขาเจ้าของเดิมเขาบอกเหมือนกันนะคะว่าเป็นเขาเรียกหน้าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เป็นเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแร่สวยแบบนี้เลยค่ะ แร่สวยมาแบบนี้เลยนะคะพระนางพญาพิมพ์อกหนูเล็กนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ 2,500 นะคะพระนางพญา 2,500 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้และเซตสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะน้องจำพิมพ์ไม่ได้นะคะ ขึ้นเขาเรียกอะไรนะน้ำทองนะเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าน้ำทองนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่านะคะสภาพเก่า น้ำทองขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ติดเม็ดแร่ด้วยนะคะมีติดเม็ดแร่ องค์นี้มีเม็ดแร่ติดมานะคะแต่ตรงนี้มันแร่หลุดนะ เนี่ยนะคะน้องให้ดูเลยเนี่ยนะคะเม็ดแร่นะ เก่าๆสวยๆน้ำทองวิ่งทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะองค์นี้นะคะ 2,500 องค์นี้นะคะ 2,500 ค่ะรายการนี้เป็นรายการเซตสุดท้ายแล้วนะ 2,500 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกด